พระอาจารย์พิศิษฐ์ จิตตสุทโธ จากวัดพระธรรมกายลอนดอน ได้รับนิมนต์ให้ไปแนะนำการฝึกสมาธิ และนำนั่งสมาธิให้กับนักศึกษา ณ มหาวิทยาลัย Warwick เมือง Coventry ประเทศอังกฤษ โดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่า Care for All เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงปัญหาสุขภาพจิต โดยกลุ่มนักศึกษาชาวมาเลเซียในเขตเวสต์มิดแลนด์ ซึ่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัย Birmingham มหาวิทยาลัย Coventry และมหาวิทยาลัย Warwick รวมตัวกันในชื่อ Malaysian Student Association โดยนักศึกษาได้เรียนรู้วิธีการนั่งสมาธิและได้ลองนั่งสมาธิร่วมกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งภายหลังจากนั่งสมาธิร่วมกันแล้ว นักศึกษาส่วนใหญ่มีประสบการณ์ที่ดี รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย มีความสุข ซึ่งทุกคนยังมีความตั้งใจที่จะกลับไปฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กิจกรรมดีๆที่ทำให้เยาวชนนะคะ แม้จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้สัมผัสถึงความสุขภายในจากการฝึกสมาธิได้ค่ะ